มา อยู่กับ เจ้าเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือ น้องๆ กูไม่มีอะไร แค่ อยากพูด อืม เราก็จะมาอยู่กันโปเกมอน เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ นั่นแหละคือกูไม่มีอะไร จบป่ะ อืม ว่าแล้วเชียว ว่ามันต้องเอาแบบ ภาค ไฟเรด มา เออ ในเมืองนี้มีแต่โปเกมอน ที่เลื่องชื่อ มากมายก่ายกองมีให้จับเยอะแยะสารพัดอีนุงตุงนัง เลดี้บอย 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 จะเอาเลดี้บอยหรือเอา เอาเลดี้ ยังไงผมก็เอาไอ้บู เออ อันนี้ก็คือตัวไอ้บูนะ อืม เป็นตัวละครที่ผมต้องการ คือไอ้บู อันนี้ก็คือ ไอ้กิน เป็นคู่แข่งของไอ้เลด อืม หรือเรียก หรือเรียกง่ายๆว่า มึงอะ ชื่อว่า ชิเงรุ อืม ส่วนไอเลดก็คือ ซาโตชิแห่งเมืองมาซาระทาว นั่นเอง อันนี้ก็คือในการ์ตูนนะ คือกูไม่รู้ว่ามึงชื่ออะไร แต่ว่าในเกมอ่ะ มึงชื่อว่าบู นั่นแหละ ที่ผมเรียกว่าบูก็เพราะว่า มันมีอยู่ภาคหนึ่งเป็นภาค story เป็นโปเกมอนภาคใหม่เลย ก็ตอนตอนแรกเห็นพวกเขา stream ใช่ป่ะ อืม แล้วเขาก็บอกว่า เอ้ย ถ้าเกิดอยาก ถ้าเกิดอยากจะแบบว่า ยังไงอะ อยากจะ ไปดูการ์ตูนเรื่องเนี้ย อืม แป๊บนึง เฮ้ย รีบไปไหนอะพวก เออ กูมีโปเกมอนจะให้มึงนะเว้ย เออ นั่นแน่ รีบ รีบตามกูมาเลย เร็ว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 พี่ด็อกไง พี่ด็อก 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 พี่ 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 พี่ด็อก มา นั่นแหละ ก็คือแบบว่า ก็คือแบบว่ายังไงอะ อืม มัน มันชื่อโปเกมอน สเปเชียล อืม แล้ว แล้วผมก็เข้าไปดู มันไม่มีเมะให้ให้ดู มันไม่มีเป็นอนิเมะ แต่ว่ามันจะมีเป็น หนังสือการ์ตูนไง อืม หนังสือการ์ตูนอ่าน เป็นเล่ม เป็นเล่ม เป็นเล่มของมัน แต่ว่าเนื้อเรื่องมันก็ โอ้โหย อย่างเข้มข้นอ่ะ อืมเนื้อเรื่องมันสนุกมากเลยภาคนั้นอ่ะ อืม นั่นแหละภาคนั้นนะโหอย่างสนุกเลยอ่ะคือแบบว่า แก๊งล็อกเก็ตอ่ะ ถ้าเกิดมันแบบว่าไอ้เจ้ยมึงทรมึงทรยศกูเหรอ ตัวมึงอะแตกไปแบบตุ้ม เละ ตัวแตกไปตุ้มเละ ถ้าเกิดคนไหนทรยศแก๊งล็อกเก็ตนะ ตัวแตกทุกทุกคน เลือดสาดเลย <laughs> เออ นั่นแน่ เลือดสาดเลยอะเออ นั่นแน่เออแบบว่าโอ้โหแก๊งล็อกเก็ตเลือดเลือดเลือดแบบว่าเลือดสาดเลยอะขนาดขนาด ขนาดไอ ไอคิงเงรุเนี่ยที่ชื่อว่ากรีนเนี่ยเอ้ยที่เออที่ชื่อว่ากรีนเนี่ย เออไอเขียวอ่ะเออที่ชื่อว่ากรีนไอเขียวอ่ะเออนั่นแหละ แม่งลิแม่ง ให้ลิซาโดะไปไปสับหน้าเออ คือขาดครึ่งเลยอ่ะตัว คือหัวของอาบ็อกอ่ะนั่นแหละขาดครึ่งเลยอ่ะอาบ็อกร่างสองอ่ะขาดครึ่งเลยอ่ะ เลือดสาดไปดิเออ เพิ่งเคยเห็นว่าโปเกมอนมันทำมา มันมันทำมันออกมาใหม่ไงก็คือแบบว่าโอ้โห ทำไมเนื้อเรื่องมันเข้มข้นขนาดนี้วะก็เลย เล่นให้จบไง นั่นแหละโอ้โหเลือดสาดเลยอ่ะ เลือดสาดเลยอ่ะเออโหแบบว่า จริงเลือดเลือดสาดจริง ตัวแตกจริง นั่นแน่ แต่ว่าคนไทยเขา stream ไม่จบไง ผมก็เลยแบบว่า ไปดูช่องฝรั่งเขา stream เอ้ยอะไรไอ้ กรีน มึงจะเอา yellow ปะล่ะไอ้สัตว์ไอ้เขียว เออไอ้สัตว์ ไงเราไงเรา เป็นไงเราเอาแปดสิบบาทบาทมา แปดสิบบาทกูก็เอานะเว้ย สัตว์ อืม เฮ้ย ด็อกเตอร์มีอะไรให้กับผมหรือเปล่าเฮ้ย เอ็กซ์ พี Share เยี่ยมขอบคุณครับด็อกเตอร์ ที่ให้ เอ็กซ์ พี Share เริ่มเกมผมมาเลย มัน มันเจ้าเจ้ามะพร้าวเผามากเลย มันมันเจ้าเจ้างี้เอา แล้วกูจะเลื้อยทำเพื่ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยตัวผู้ก็ดีแล้ว อืม เดี๋ยวขอดู เอ็กซ์ พี Share ก่อนคว้า อืมเปิดใช้เลย อ้าวมันได้ หมดเลยเหรอ แต่ว่าที่ผมเลือกเป็นตัวผู้ก็เพราะว่า status ของตัวผู้อ่ะจะดีกว่าตัวเมีย หนึ่ง ความถึก ความแรง แล้วก็ speed มันจะดีกว่าตัวเมีย แต่นิดเดียวนะ แต่นิดเดียวนะ ไม่ใช่ว่า โอ้โห ตัวเมียมันกากนะ เออ แต่ว่า status ของตัวเมียมันก็จะน้อยกว่าตัวผู้นิดนึง speed ก็น้อยกว่าตัวผู้นิดนึง ความถึกก็น้อยกว่าตัวผู้นิดนิดนึง ผมก็เน้นอย่างเดียวคือ ยังไงกู ยังไงกูก็เอาตัวผู้อ่ะ ยังไงกูก็เอา ยังไงกูก็ต้องเอาตัวผู้อ่ะ เออ เพราะว่าหนึ่ง status มันจะดีกว่ากว่าตัวเมียไง อืม ไง ไง เจอแค่นี้ไปลองมาดิ เดี๋ยวขอไปเอายาให้ เดี๋ยวขอไปเอา เอ่อ potion ให้พี่ด็อกก่อน ที่เมืองข้างหน้า ผมรู้หรอก ผมเคยเล่นภาค ไฟเลสมาก่อน ผมก็เลยรู้ แต่จริงๆอ่ะ ผมไม่เคยเล่นหรอก เออ จริง ผมไม่เคยเล่น แต่ผมจะได้ให้น้องๆดูว่าฝีมือการจับโปเกมอนผมอ่ะขั้นเทพ ไม่เป็นหนึ่ง ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้ว ไอ้เวงเอ้ย สังงั้น มึงเอากูแล้วห้าสิบหกบาท อื้อหือ แตก โทษทีน้อง พี่มันแตก อืม แตกยับเลยแหละ หัวแตกนะ อืม ไอ้สัตว์เอ้ย มา นั่นก็ เนี่ย แต่พอผมไป stream เกมออนไลน์เนี่ย ไอที่อัดวิดีโอเนี่ย ไอที่อัดคลิปเนี่ย มันเด้งหลุดเว้ย ผมก็เลย ไอ้เฮ้ย stream เกมไม่ได้อ่ะ เออ จะ stream เกมลงซะหน่อย เกมออนไลน์นี่เนี่ย อืม แต่ว่ามัน stream ไม่ได้เว้ย นั่นแน่ แล้วผมก็ไม่อยากเล่นเกมแนวเนื้อเรื่อง อืม คือมัน มัน มันหลายคลิปไง อืม มันหลายคลิปด้วย มันหลายคลิปด้วย แล้วช่องผมเนี่ย ยังไก่กาอาราเล่อยู่เลยอ่ะ เออ ยังไม่ใช่ว่า โอ้โห จะเฟ้ออะ แบบนั้นอ่ะ เออ ยังไก่กาเลยด้วย อืม มันก็เลยว่า โอ้โห ทำยากไง กว่าจะจบเนื้อเรื่องก็คือไปไปดู ไปดูมาหมดทุกช่องแล้วนะไม่ไม่ว่าจะเป็นเกมเพย์สี่เพย์ห้าหรือว่า จี บี เอ ของเกมบอยเนี่ยอ้าว ตะลุง ขี้เมามานอนอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ทุกภาคเลยมึงอ่ะมึงมานอนมึงมานอนอยู่ตรงนี้ทุกภาคเลยมึงอ่ะ นั่นแหละคือไปดู ไปดูมาหมดแล้วไง ไม่ว่าจะเป็นเกม เพย์ สี่ เพย์ ห้า เป็นของ จี บี เอ เกมบอย คลิปแต่ละคลิปอะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ไม่เกิน นั่นแน่ ยิ่งเป็นพวกเกม Assassin อะ แล้วเป็นภาคใหม่ๆอย่างเช่นภาคเอ่อ ภาค Black Flag อย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ภาค Black Flag ดิ ภาค ภาคภาคอะไรวะ อืมภาคออริ Odyssey ดิเออภาค Odyssey ก็ดูอย่างภาค Odyssey ดิโอ้ยผมดูยันจบอะ โอ้โหคลิปมีประมาณ เกือบห้าสิบคลิปอะโอ้โห ทั้ง side quest ทั้งโอ้โหทั้งเนื้อเรื่องหลัก เขาทำหมด โอ้โห ผม ผมก็ดูเพลินเลยตอนนี้ ผมก็ดูเพลินเลยโอ้โห แต่ว่าวาฮาราเนี่ยยัง ยังไม่ได้ดู ดูไปแค่นิดเดียวแล้วก็ มาดู spoil การ์ตูน ยังไม่ดู คลิป ของพวก นั่นแหละมันมีเยอะเออ มันมันมันมีอืม เออมันเป็นมันเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องเนาะ คลิปมันก็เลย เยอะ มันไม่ใช่เกมออนไลน์ที่คลิปเดียวจบคลิปเดียวจบคลิปเดียวจบ สุ่มกาชาปุ๊บ เสร็จปั๊บ ฟาร์มนิดฟาร์มหน่อยก็ จบคลิปแล้ว อืมแต่นี่มันต้องทำ คลิปหนึ่งคลิปสองคลิปสามเพราะว่า เพราะว่ามันทำคลิปเดียวไม่จบหรอก อืมเกมแนวเนื้อเรื่องนะ ยังไงก็ทำคลิปเดียวไม่จบ ไปดูพวกมาโอ้โหพวกทำ โอ้โหสิบ สิบ สิบกว่า part อ่ะอืม ถ้าเกิดพวกเน้นแต่เนื้อเรื่อง ถ้าเกิดพวกเน้นแต่เนื้อเรื่องหลักใช่ป่ะ ก็ก็ประมาณสิบกว่า part แต่ถ้าไปทำ side quest ด้วยดิ บอกเลยว่าอย่างตึง สามสิบ อยู่เปล่าเออ นั่นแหละสามสิบอยู่เปล่าคลิปอะ ขนาดภาคออริซี่ ออริจิน วาฮาราเนี่ย โอ้โห แอตซินอะ อือหือ ไปดูสิครับ บอกเลย ผมดู โอ้โห ตาแฉะ เออ ตอนนั้นอะ เออ ตอนนั้นดูตา ตาแฉะเลยอะ เออ นั่นแน่ นี่ แต่ว่าตอนนี้ขี้เกียจดูไง มา เรามาส่งให้กับพี่ด็อกเรา เรา เราแล้วนะ คือโฟชั่น อืม ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าจะจับอะไรดีอีกดีเลย อันนี้ก็ไม่เท่ อืม เดี๋ยวก่อน เอ็กซ์ พี Share บอลห้าลูกใช่ป่ะ ได้เลยน้อง อืม เดี๋ยวผมขอตัวเก็บเวลก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะไปสู้กับไอ้กิน ตรงนี้เนี่ย ไอ้กินมันอยู่ตรงนี้เนี่ย เนี่ย ไอ้กินน่ะ ไอ้กินน่ะ งั้นเดี๋ยวผมขอเก็บเวลก่อนแป๊บนึง มา แล้วก็มาอัดกันใหม่เลย เพราะว่าผมลบคลิปตอนที่ไปสู้กับ กับ กับยิมหินไป แล้วผมก็ต้องมาอัดใหม่ ตรงนี้เนี่ย แต่ว่าผมสู้กับชิเงรุไปแล้วนะ อืม แต่ว่าคลิปนั้นมันผมเผลอลบไปเมื่อกี้เนี่ย อืม ก็เลยต้องมาอัดใหม่ แต่ก็แป๊บเดียว เดี๋ยวจะรีบไม่ไม่ลีลา ไม่ไม่ไม่รีรอละ โอ้โห ติดพิษด้วย ไอ้เอ้ย ไอ้เจน แน่จริงมึงอย่าทำให้กูติดพิษเริ่มเกมดิ เริ่มเฟสเกมเนี่ย มึงอย่าทำให้กูติดพิษดิ แน่จริงเปล่า เริ่มต้นเกมอ่ะ ไม่ชอบนะผมอ่ะ ที่ต้องมาติดพิษอ่ะ ผมไม่ชอบนะ จริงๆ ไม่ชอบจริงๆอ่ะเนี่ย ช่วงเริ่มเกมมาติดพิษอ่ะ คือโห บอกบอกเลยว่า งานอย่างตึงอ่ะ แต่ว่าตรงนี้มียาถอนอยู่ ผม ผมเคยเก็บตอนที่ เอ่อ สตรีมตอนแรกแล้ว แล้วผมก็มา stream ใหม่ เพราะว่าเผลอไปลบนั่นทิ้ง เผลอไปลบออกไง อืม เนี่ย ช่วงเริ่มเกมเนี่ย อย่าขอ ขออย่าติดพิษได้ป่ะ คือ ขี้เกียจ วิ่งเข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์ มา จะรีบเล่นละ อันนี้รู้ทันเหรอ รู้ทันแล้วไง ติดเบิร์นไฟไปดิ มาดิ รู้ทันแล้วไงอ่ะ รู้ทันก็ติดเบิร์นไฟไปดิ หยองเหรอ หยองใช่ปะ หยองเหรอ เฮ้ยปิกาจู เอาเลย ปิกาจู โอ้ย โอ้ยอด อดเลยปิกาจู ปิกาจูดิไอสัตว์ อดเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ยปิกาจูอ่ะ อดเลยอ่ะปิกาจู มาติดเบิร์นไฟ มา มังคีเลเวลเก้าละ อะไรเต่าทอง เต่าทองมาทำไมติดเบิร์นไฟตายซะ ตายเถอะไอ้เหี้ย เวลแปด เดี๋ยวขอเอา โฟชั่นก่อน อืม เอาดิ ไปแล้ว อืม เฮ้ย เฮ้ย พี่ ถอยหน่อยพี่ พี่มาขวางทำไม ทุกภาคไม่เห็น ไม่เห็นพี่มาขวางแบบนี้นี่ อืม พี่มีอะไร อ้อ ให้คิดตัดผมเหรอ อืม อ่า เข้าได้น้อง พี่เปิดทางให้แล้ว มาสู้กัน ไอตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะ โอซุรุมารุ อะไร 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 อะไรนี่เนี่ย เออ อะไร โอซุรุมารุ อะไรนี่เนี่ย ผมก็จำไม่ได้ เอ้ย อยากมีดีแน่จริงอ่ะ ต่อยที่แตกเลยไง โอ้ย ไอเวงกระเจียวหมา โอ้ย ขนาด อันนี้มันยังไม่ เอาดิ มังคีกูก็แจ๋วอยู่นะเว้ย เอาดิ มือผลักไปเลย มือผลักไปดิ เอาดิ เวลขึ้นเวลสิบแล้วเป็นไง เอาดิ ยัง ยังจะห้าวอีกรอน้อง แหม ดีนะที่ ตอนแรกผม ตอน ตอนที่ เอ่อ ที่เล่นครั้งแรกอะคือผมจับไอ้ตัวนั้นมาด้วย จับไอ้ตัวแมลงมาด้วย แต่ว่าตอนนี้คือผมไม่ได้จับนะ อืม อืม เดี๋ยวขอแวะร้านขายของก่อน ซื้อมาสักสิบขวด มาสามพันแปด เอ้ย สามพัน เหลือแปดร้อยมาให้ มาสู้กัน อ๋อ มันต้องตีมิดด้วยวะ อืม โดนไปดิ เอา ฮิวอีกเหรอ นาฬิกาฝาก อือหือ กูหวังพึ่งมึงอยู่แล้วเนี่ย อืม หมดรอด อืม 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 เกือบโดนไปแล้วเนี่ย อีวางเหรอ วางอีเหรอ โอ้ยหินถล่ม สูดหายใจไปน้อง เทิร์นหน้านอนหลับนะ อืม ขออีกห้าตัวเถอะ แตกเถอะ มังคี อ้าว เลือกตัวถูกด้วย ผลักไปเลยพวก ผลัก คาราเต้ช็อต คาราเต้ช็อต ฮิวอีกดิ โอ้ย ไอ้สัตว์ เป็นร่างไดนาแม็กนี่ว่า อ๋อ ซิวซิวอะน้อง พี่มันซิวซิวอะ มา สิบสี่แล้ว ที่ตัวค้างแงะ ไม่เปลี่ยน เอา เอาตัวนี้เนี่ย น่า น่าจะดีนะ เอาดิ อ้อย เอ้ย ฮิวก่อน ฮิวก่อน ใจเย็นพี่ อืม โอ้ย เอ้ย ไม่ใช่แล้วมั้ง ผิดพลาด ดีนะที่ไม่ติดขี้ เหี้ย เอาดิ คาราเต้ช็อต กินแงะ กินแงะ ฮิวแงะ คนนี้มึงตายได้นะ จะบอกให้ เอ้ย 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 กูจะตายหรือมันจะตายวะเนี่ย ฮิว เอาดิ มึงฮิวกูก็ฮิวบ้าง ไม่โกงเว้ย มึงฮิวมากู มึงฮิวมาผมก็ฮิวกลับ เขาเรียกว่าไม่โกง อืม แตก เรียบร้อย แล้ว แล้วเราก็ชนะแล้วนะ เราก็ชนะแล้วนะ โอ้โห เยี่ยมยอดมะพร้าวเผากระเทียม กระเทียมเจียวเลยพี่ เยี่ยมยอดมะ มะพร้าวเผา มะ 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 มะพร้าวเผากระเทียมเจียวเลยพี่ สุดยอดมากเลย แต่ว่าผมจะรื้อให้หมดเลยนะ ไอ้เทรนเนอร์ข้างทางอ่ะ ที่ ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ อืม จนไปถึงในถ้ำอ่ะ เออ แล้ว อืม จนมาถึงในถ้ำอ่ะ คือ จะได้มันไม่หน่วงไง จะได้เดินฉลุยเลยไง จะได้เดินฉลุยไม่หน่วงเลยไง เดี๋ยว เดี๋ยวผมเคลียร์ทางพวกนั้นก่อน ตรงเนี้ย เคลียร์ทางตรงเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดผมจะเล่นนะ คือผมจะเล่นเคลียร์ทางตรงนี้เนี่ย อืม ว่าไงพี่ จะบอกแล้วว่ามึงให้ไข่กูมา Chicken Egg อะ อย่าบอกนะ อืม นี่มันไฮเว้ย เนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวตั้งแต่ตรงเนี้ย ไปยันถ้ำข้างบนอ่ะ เดี๋ยวผมจะเก็บให้หมดเลย แล้วก็เก็บไอเทมให้ให้หมดด้วย แล้วก็ ที่เหลือก็คือมันจะได้เดิน เดินสะดวกไง เดิน เดินชิวๆไง เดินง่ายๆไง ไม่ต้องมาแบบว่า ไม่ต้องมาหน่วงเสียเวลา เออ เก็บให้หมดแหละ งั้นก็ชอบกดไลค์ ใช่กดเลิฟ ฝากช่อง New World ด้วยนะครับ ติดตามด้วยก็ดี เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ลงเลยคลิปอะ เออ จะ stream ทั้งทีก็คือแบบว่า ไอ้เฮ้ย อย่างที่บอก ไอ้ที่อัดวิดีโออ่ะ มันหมด มัน มันเด้งหลุดทุกครั้งที่เน็ตมัน มันไอ้นี่ มัน มันหน่วง เน็ต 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 เน็ตมันหน่วงแล้วมันก็ประมาณว่าหน่วงอ่ะ ทำให้เกมแหลกปุ๊บ มันก็เด้งหลุด เด้งหลุด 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 นั่นแหละก็เลย stream ไม่ได้ เกมออนไลน์ แต่ว่าเกมออฟไลน์อ่ะได้อยู่ stream ได้อยู่ งั้นก็แค่นี้จบ